สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Guru ji แหล่งรวมข้อมูลยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารสมัยใหม่ ที่เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงรายละเอียด สเปคและคุณสมบัติของเครื่องจักรที่ทรงพลังที่สุดในโลก วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับนักรบแห่งท้องฟ้าของปากีสถานในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือเครื่องบินขับไล่ JF-17 Thunder ที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อก้าวสู่ความเป็นผู้นำในสนามรบยุคใหม่ เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder ถือเป็นเครื่องบินขับไล่หลายภารกิจที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งการต่อสู้อากาศสู่อากาศ การโจมตีทางอากาศสู่พื้นดินและยังมีศักยภาพในการสกัดกั้นภัยคุกคามสมัยใหม่ มันถูกพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างปากีสถานและจีน โดยมีเป้าหมายสำคัญคือสร้างเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพสูงแต่คุ้มค่าในการปฏิบัติการเมื่อเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder ในรุ่น Block III ได้ก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆ และพัฒนาขึ้นจนกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ถูกจับตามองมากที่สุด เมื่อพูดถึงด้านเทคโนโลยี เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่ให้ความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะที่ไกลขึ้นและแม่นยำมากขึ้นการปรับปรุงนี้ทำให้เครื่องบินสามารถเฝ้าติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน และยังช่วยเพิ่มความสามารถในการรบทั้งกลางวันและกลางคืน จอแสดงผลภายในห้องนักบินถูกออกแบบใหม่ให้เป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ ทำให้นักบินสามารถมองเห็นข้อมูลได้ชัดเจนขึ้น และควบคุมระบบต่างๆได้สะดวกมากขึ้น ในส่วนของขุมพลัง เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder รุ่น Block III ใช้เครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อให้มีแรงขับเพิ่มขึ้น ทำให้เครื่องบินสามารถบินได้ด้วยความเร็วเหนือเสียงอย่างมีเสถียรภาพและยังคงความคล่องตัวสูงในการรบแบบระยะประชิด นอกจากนี้ยังรองรับอาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นล่าสุด ทั้งอาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลและอาวุธโจมตีภาคพื้น ซึ่งช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการทำภารกิจได้หลากหลาย ความได้เปรียบที่สำคัญของ เจ เอฟ สิบเจ็ด คือความคุ้มค่าในการปฏิบัติการเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่เจเนเรชันที่ สี่จุดห้า และ ห้า รุ่นอื่น ๆ ที่มีค่าใช้จ่ายสูงปากีสถานสามารถใช้งาน เจ เอฟ สิบเจ็ด ได้ในจำนวนมาก และยังสามารถส่งออกไปยังประเทศพันธมิตร ทำให้มันเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างความสมดุลทางอากาศในภูมิภาคเอเชีย ในปี สองพันยี่สิบห้า นักวิเคราะห์ทางทหารหลายฝ่ายได้กล่าวว่า เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder ไม่ใช่เพียงเครื่องบินราคาประหยัด แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าและความเป็นอิสระด้านการป้องกันประเทศของปากีสถาน การอัปเกรดในบล็อก ไอ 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 ทำให้มันสามารถแข่งขันได้กับเครื่องบินอย่าง เอฟ สิบหก หรือแม้แต่รุ่นที่ทันสมัยกว่าในบางด้าน จุดเด่นอีกประการคือระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่รองรับสงครามอิเล็กทรอนิกส์และระบบการเชื่อมโยงข้อมูล ทำให้ เจ เอฟ สิบเจ็ด สามารถทำงานร่วมกับเครือข่ายการป้องกันทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากมองในมุมของดีไซน์ภายนอก เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษารูปลักษณ์ที่ดุดันและโฉบเฉี่ยว มาพร้อมกับการออกแบบแอโรไดนามิกที่ช่วยลดแรงต้านอากาศ ทำให้การบินเป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เมื่อเครื่องบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า เส้นสายการออกแบบของมันแสดงถึงพลังและความคล่องตัวที่ยากจะละสายตา อีกหนึ่งสิ่งที่น่าจับตามองคือขีดความสามารถในการใช้อาวุธนำวิถีที่ทันสมัย เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder Block ไอ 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 สามารถติดตั้งขีปนาวุธ ที แอล สิบห้า ซึ่งเป็นอาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลที่ทำให้มันสามารถโจมตีศัตรูได้ก่อนที่จะถูกตรวจพบ รวมไปถึงอาวุธโจมตีภาคพื้นอย่างระเบิดนำวิถีและขีปนาวุธอัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ ในด้านการใช้งานจริง เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder ได้เข้าร่วมการฝึกซ้อมและการปฏิบัติการจริงหลายครั้ง ซึ่งพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นเครื่องบินที่สามารถทำงานได้ดีในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการบินในภูมิประเทศภูเขาสูงหรือทะเลทรายที่ร้อนระอุ มันยังคงรักษาความเสถียรและความน่าเชื่อถือได้อย่างดี เมื่อเรามองภาพรวมทั้งหมด เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินรบแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การพึ่งพาตนเองและการสร้างสมดุลด้านอำนาจทางอากาศ เครื่องบินลำนี้แสดงให้เห็นว่าด้วยความมุ่งมั่นและความร่วมมือในการพัฒนา เทคโนโลยีระดับสูงไม่จำเป็นต้องอยู่แค่ในมือของประเทศมหาอำนาจ แต่สามารถเป็นของประเทศที่มีวิสัยทัศน์และความตั้งใจที่จะพัฒนาตนเอง และนี่ก็คือการรีวิวแบบละเอียดของ เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ช่อง Auto Guru G นำมาฝากทุกคน หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาที่น่าสนใจจากเราในครั้งต่อไป